ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ Tiktok หรือว่ายอดคนดูคลิปวิดีโอ Tiktok ตรงนี้นั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาหน้าเว็บไซต์ของ LikeKM เลยนะครับผมก็ได้ผมการทาง ลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วยังไม่สมาชิกกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้ว ได้เลยนะครับผม มาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ใช้ส่วนของ Tiktok ตรงนี้นะครับผมเรียกมาที่ตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าใครจะดู บริการอื่นก็สามารถเลือกดูใช้ได้กันเลยนะครับผม วันนี้เพิ่มในส่วนของยอดวิวตรงนี้นั่นเองนะครับผม ก็สามารถเลือกดูบริการตรงนี้กันได้เลยนะครับผมเช็คส่งตรงละกันนะครับผมใครที่บายตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมส่วนลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนมาหน้า Tiktok ของเพื่อนเลยนะครับผมนำคลิปวิดีโอเรื่องการปั๊มมาได้เลยนะเอาเช็คส่วนคลิปนี้ละกันนะครับทำการเข้าลิงก์ตรงนี้มาได้เลยนะครับผม ปรับหน้า Tiktok เป็นสาธารณะทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมห้ามปรับเป็นส่วนตัวหรือว่าซ่อนไว้เด็ดขาดเลยนะครับผมไม่งั้นระบบจะไม่สามารถดำเนินการได้นะ นำนี้ใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับผมเรียกปริมาณในการปั๊มนะครับวันนี้ปั๊มสัก 1,000 วิวแล้วกันนะครับผม 1,000 วิวราคาที่ 2 บาทนะครับผมก็ถือว่าถูกมากเลยนะตอนนี้ยอดวิวผมมีที่ 12 วิวนะครับผมก็ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะ เอาก็สั่งซื้อเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมจะประมาณนี้เลยนะก็สามารถเช็คประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้สถานะรอดำเนินการตรงนี้เลยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่มีเครดิตก็กดเข้าเติมกันตรงนี้ได้เลยนะครับผมมี2ช่องทางเลือกเติมเลยนะครับผมมีซองเปาเลตและก็สแกน QR Code ทุกธนาคารเลยนะครับผม ส่วนบริการทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถเช็ค rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือกดดูหมวดหมู่ข้างบนนี้ก็ได้นะครับผม เลยนะ หรือว่าจะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่เลยนะ ส่วนใครที่พบปัญหาหรือว่า มีปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งตรงติดต่อมาตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นการสร้างตั๋วนะครับผมก็ติ๊กหัวเรื่องที่เราต้องการจะแจ้งเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูหน้า Tiktok กันเลยดีกว่านะครับผมก็ได้ผมการกดรีดูนะครับผมเลยขึ้นแล้วหรือยัง ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมก็ได้ผมการตัดไปตอนที่ยอดวิวผมเริ่มขึ้นเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ตอนนี้ยอดวิวของผมก็เริ่มขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เพื่อนรอขึ้นกันจนครบกันได้เลยนะครับผมใครที่ใช้บริการแบบนี้ก็เดี๋ยวผมการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description นั่นละกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ